ความกระหายรัก ความทุ่มเทที่ไม่สมดุลกัน จะกลายสภาพคนรักให้เป็นของตาย อารมณ์คนเรามาก่อนเหตุผลเสมอ อารมณ์เหงาทำให้เราเลือกคู่ตามความหวังลมๆแล้งๆของตัวเอง มากกว่าเลือกตามคุณสมบัติของคนตรงหน้า หรือต่อให้ฟลุกได้คนคุณสมบัติดีจริงมาเคียง ความกระหายรักก็ทำให้เราทำของดีเป็นของเสียได้ ความจริงจากความรักข้อหนึ่งคือ ความทุ่มเทที่ไม่สมดุลกัน จะสร้างภาวะของตายขึ้นมา ยิ่งถ้าทุ่มเททำดีสุดตัวอยู่ฝ่ายเดียว อีกฝ่ายแค่ทำดีกับเราพอประมาณ หรือหนักกว่านั้นคือทำเลวใส่ แล้วเรายอมหมด อภัยแบบไร้เงื่อนไขหมด เรายิ่งกลายสภาพจากคนรักเป็นของตายมากขึ้นเท่านั้น แม้ว่าเขาจะไม่ใช่คนเห็นแก่ตัวเลย แต่เจอเราที่ทุ่มให้มากๆ ก็กลายเป็นความเคยตัว ที่ค่อยๆแปลเป็นความเห็นแก่ตัว แบบที่ไม่มีใครรู้ตัวได้ ถ้าคิดว่าดวงอาภัพคู่ ใจจะเห็นเป็นเรื่องไร้ทางแก้ ฟังดูมันเป็นคำสาปที่แก้ยาก ถอดใจตั้งแต่ยังไม่ทันลงมือแก้ปัญหา จริงๆ แค่เติมบุญใหม่ คือสติ ก็พ้นจากแพทเทิร์นเดิมๆได้ไม่ยาก เพียงแค่เห็นโจทย์ต่างไป มองให้เห็นว่าที่แท้แล้วเรามีพื้นฐานใจหิวความรัก มุมมองก็ผิดกันไปคนละเรื่อง คนเราเวลาโหยหาอะไร จะกระโจนใส่สิ่งนั้น ทุ่มไม่อั้นเพื่อสิ่งนั้น ตราบเท่าที่เรามีแรงอยากได้ ถ้าเห็นตัวเองได้ว่าเป็นพวกหิวรัก ใจจะเกิดสติทุกครั้งที่ระลึกถึงคำนี้ พอเกิดสติก็จะระวังตัวเองไม่ให้คว้าใครตรงหน้ามาคบแบบไม่ทันศึกษาให้ดี และจะเท่าทันตัวเองก่อนที่จะทุ่มสุดตัวแรงเกินไป จนความรักดีๆเสียสมดุลและเกิดผลเสียตามมาอีกมาก เมื่อเกิดสติระลึกขึ้นมาได้บ่อยๆ แพทเทิร์นคือรูปแบบทางความรัก ย่อมราบรื่นขึ้นได้ด้วยแรงของกรรมใหม่ ต่อเมื่อเราเห็นว่าความสุขของเรามีค่ากว่าการต้องมาตรอมใจ เพียงเพื่อมีเขาที่หมดใจอยู่ข้างๆ ตัดใจได้ว่าพอเถอะ เมื่อนั้นแหละที่เขาจะรู้สึกตัวว่ากำลังเสียของมีค่าไป